ของผมสถานที่ครับ เมื่อกี้ลองปลาบอกให้ทำ
การตำรวจนครบาลทั้งหมดลง กับผมพันตำรวจเอกแบงค์บัวนวลพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสองนำข้าราชการตำรวจประกอบด้วยผู้กำกับการพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการและพนักงานสอบสวนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลสองรวมหนึ่งร้อยสี่สิบคน มาร่วมประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติแก่ข้าราชการตำรวจฝ่ายสอบสวนบัดนี้พร้อมแล้วครับ
กรณีคดีที่ยิงตัวตาย นิดนึงครับนิดนึงเกิด
เอาอะไรก่อนอ่ะ อ่ะถามเลย
สรุปยังว่าสาเหตุการที่ ที่ตำรวจสนทุ่งสองห้อง
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจ
ยิงตัวตาย
พิสูจน์ของทางนิติเวชแล้วก็ทางพิสูจน์หลักฐาน อีกครั้งหนึ่ง นะครับ
เบื้องต้น เท่าที่ทราบว่าเกิดจาก
จะต้องสองส่วน นะก็มีความเครียด ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเรื่อง ส่วนตัวด้วยหรือไม่ก็กำลังสอบสวนอยู่ ครับ
สำหรับในการเดินทางมาครั้งนี้จะมีการมอบนโยบายหรือให้กับพนักงานสอบสวน
มาให้กำลังใจแล้วก็ให้มาให้ความรู้ในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนรุ่นพี่ ก็มาสอนแนะวิธีการทำงาน ในส่วนตัวแล้วเป็นพนักงานสอบสวนมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บัดนี้ก็ สามสิบสี่ ปีแล้ว ก็จะเอาประสบการณ์มาแล้วก็มาสอนน้องๆแล้วก็จะมาให้กำลังใจ ในการทำงานแนะวิธีการทำงานให้เขาด้วย
เราได้มีการประเมินว่าพนักงานสอบสวนในพื้นที่บชนนี่มีมีความเครียดหรือกดดันทางด้านงานมากน้อยขนาด
ก็นี่ไงจะมาสอนกันเนี่ย คือถ้าคิดในแง่ลบมันนรก ถ้าคิดแง่บวกมันก็มีความสุขได้ ผมก็รับสำนวนมาเป็นพนักงานสอบสวนดีเด่นมาเนี่ย ทำสำนวนมาเยอะ สำนวนที่อยู่ในความควบคุมเนี่ยมีทั้งมีปัญหาและไม่มีปัญหาแต่เราต้องหาวิธีการทำงานโดยยึดหลักการไง เอาความถูกต้องเป็นหลัก ถูกต้องมาก่อนถูกใจเนี่ยถึงมีโครงการสั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์เนี่ยเพื่อจะให้พนักงานมีมีหลักไง มีหลักในการทำงานยกระดับการสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล แล้วที่บอกว่าจะถูกคนนู้นแทรกแซงแทรกแซงไม่มีฮะก็สั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์แล้วไง ใครจะมาแทรกแซงอ่ะในเมื่อผู้บัญชาการสั่งอย่างนั้นแล้วจะไม่เครียดไงฮะ ที่เครียดส่วนใหญ่จะถูกหาว่าไปแทรกแซงเขาไงเขาจะสอบสวนตรงไปตรงมาเนี่ยแล้วก็มีคนมาบีบบังคับให้เขาช่วยเหลือผู้กระทำผิด นะให้ไม่ให้ไม่ต้องรับผิดหรือไม่ต้องรับโทษหรือสั่งไม่ฟ้อง นี่ไง ทำให้แล้วยึดให้แล้วยึดยึดแนวเนี่ยยึดแนวตามโครงการสั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์เนี่ยนะ ทำงานสบายใจผิวปากได้เลยร้องเพลงก็ได้ ไม่ต้องเครียดเลยอ่ะ นะเดี๋ยวจะมาบอกเขาวิธีการแนะนำให้ ผมมาเจอคดีมาเยอะ อิทธิพลก็มากแต่อย่าไปสะกดมันเลยคำว่าอิทธิพลอ่ะ ไม่มีหรอกทุกคนอยู่ใต้กฎหมายทำตามหน้าที่ไม่ต้องกังวลอะไร เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาคุยกับน้องๆเนี่ย ถ้าทำตามหน้าที่แล้วนะทำยึดหลักกฎหมาย รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงตามวิทยาหนึ่งสามหนึ่งไงให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งปวง เพื่อที่จะทราบพฤติการข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้น เพื่อจะให้รู้ตัวผู้ทำผิด เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้ กระทำความผิดหรือผู้บริสุทธิ์ ถ้าทำได้อย่างนี้นะวิอาญาหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ใครก็สั่งไม่ได้ยิ่งมีโครงการสั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์อย่างเงี้ยจะไปกังวลอะไรอ่ะอย่างที่พี่บอกอ่ะใช่ไหมฮะยึดหลักการยึดความถูกต้องจะไปคืนได้ยังไงอ่ะในเมื่อไม่ถูกไม่มีกฎหมายรองรับอ่ะ ใช่ไหมฮะใครบังคับก็ไม่ได้คนบังคับมันจะถึงหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่ก็จะมาบอกเขาไง บอกเข้าสวนทุกคนเลยอยู่ในนครบาลเนี่ยไม่ต้องห่วงสานิตอยู่เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยใครจะมากดดันได้ยังไงผมจะยืนเคียงข้างเขาอะ ลองดูดิใครจะมากดดันเขามาบอกผม
คือที่ผ่านมาบางทีพนักงานสอบสวนในการตรวจยึดพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยซึ่งมีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันมีปัญหาว่ามันไม่มีที่เก็บไงเออก็เลยมีเกิดมา
อ๋อ กฎหมายมีช่องว่างให้ สามารถให้เจ้าของหรือผู้มีกรรมสิทธิ์ เอาไปคืนเอาเอาไปรักษาโดยทำประกันทันบนสัญญาประกันไว้ ตีราคากันรถคันนี้ราคาเท่าไหร่คุณเอาไปเอาเอาเงินมาวางไว้เอารถกลับไป นะมีช่องทางเยอะแยะก็ต้องปฏิบัติมันมีช่องทางฮะไม่ต้องกังวล นี่จะมาสอนทั้งหมดอะ
คดีนี้มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
ไม่มีฮะ ไม่มีได้ยังไงฮะ
อืม
ถ้ามีก็แย่ดิ ก็คาสำนวนใช่ไหมก็สั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์แล้วไง
ค่ะ
ขู่จากกลุ่มที่
คือมันเป็นปกตินะฮะเหมือนน้องๆเนี่ย
อืม
บางครั้งคนไม่ถูกใจต้องใจเราก็มาว่าเรามาว่าอะไรกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
แสดงว่าได้รับรายงานว่ามีการข่มขู่ทางพนักงานสอบสวน
ไม่ คือถึงขนาดชัดเจนอย่างนั้นไม่มีฮะ
อืม
ก็เพียงแต่ว่ามีคนมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้ขอลดคืนจะฟ้องร้องอะไรเนี่ยเป็นการข่มขู่หรือเปล่าถ้าเขาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอ่ะ
แต่ว่า
อืม
ถ้าเราผิดเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องร้อง
อืม
ถ้าเราไม่ผิดเราก็ไม่สนใจเลยฟ้องมาดิผมก็โดนฟ้องคดีอาญาต้องเยอะตั้งแยะแต่ไม่เคยสนใจเลยหลุดทุกคดีอ่ะไม่บัตรหน้าที่โดยชอบอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
พี่สาธิตคะเห็นว่ามีการทำหนังสือร้องเรียนไปถึงผบตร ว่า
ผมยังไม่ทราบฮะผมยังไม่ทราบ
อันนี้ยังไม่ได้รับรายงานในส่วน
ยังไม่รับรายงานฮะ คือเดี๋ยวผมก็จะคุยกับทุกๆคนเนี่ยว่าเราต้อง
อืม
คือในองค์กรเราเนี่ยนะพวกเราคุยกันรู้เรื่อง
อืม
นะฮะไม่ต้องถึงขนาดเอาอะไรเอาไฟในไม่นำออกไฟนอกไม่นำเข้า
อืม
เราแก้ไขปัญหากันเองได้ไม่ต้องห่วงผมเชื่อมั่นอย่างนั้น
อืม
นี่ถึงจะมาทำความเข้าใจกันไงฮะว่าเอออะไรที่มันขัดข้องหมองใจผมบอกว่าระดับ
อืม
ผู้กำกับอธิบายความแล้วยังขัดข้องหมองใจอยู่ผู้การก็ต้องลงไป
อืม
อืม
ถ้าผู้การไม่รู้ผู้บัญชาการจะลงมาเอง
อืม
จะมายืนยันจะมายืนเคียงข้างจะมาให้กำลังใจไงฮะเมื่อวานที่ผมไปผมก็บอกแล้วไง มาให้กำลังใจ เขาเป็นคนดี
ค่ะ
เราก็ต้องช่วยกันส่งเสริมคนดีแล้วทำให้คนดีได้
ค่ะ ได้ลงชื่อหรือว่าว่าได้ถามอันนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีโถเนี่ยผมกำลังจะให้ตรวจสอบเนี่ยเมื่อเช้าบอกพี่พี่เจริญเนี่ย
ค่ะ
ผมเสียหายนะ
อืมตรงนี้ยืนยันว่าไม่มี
พระบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่อนุห้าเนี่ยผิด ห้าปีหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับอ่ะ
อืมครับ
ผมกำลังให้พี่พี่เจริญบอกผมจะไปสั่งอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
ผมต้องการความรักความสามัคคีกันไม่ใช่ว่าโหผมถ้าผมจะทำอย่างนั้นผมสั่งเองก็ได้
อืม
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 ทำไมต้องไปให้คนนู้นคนนี้ไปทำลงชื่อลงเสียงล่ะ
อืม
เนี่ยก็ให้เขาตรวจสอบอยู่ถ้าบกพร่องอะไรก็ว่ากันไป
อืม
แล้วถึงขนาดเคสนี้ต้องมีการให้ช่วยราชการเลยไหมคะ
อืม
โอ้โหต้องให้เขาต้องให้ความเป็นธรรมดิ
อืม
ท่านผู้การตรวจสอบอยู่ใช่ไหมเมื่อเช้าผมสั่งแล้วไงให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม ครับ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยจะเอากระแสความรู้สึกกระแสนู้นกระแสนี้แล้วมาลงโทษลูกน้องผมผมไม่ทำหรอกฮะ
อืม
อืม ครับ
ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
ครับ
อืม
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะกล่าวให้กำลังใจพนักงานสอบสวนเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะให้กำลังใจเขาไง
ครับ
หมายถึงกับกับทั้งบชนด้วยครับเราฝาก
ก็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 เรียนให้ไปถึงพนักงานสอบสวนทุกท่านนะฮะ ขอให้ท่านทำหน้าที่ของท่านนะด้วยความสุจริตยุติธรรมท่านคือต้นทานแห่งกระบวนการกระบวนการยุติธรรม ท่านนั่นแหละที่จะทำให้มาตรการในการป้องกันอาชญากรรมบรรลุผลผมบอกไว้ตลอดเวลาว่ากฎหมายมีไว้สำหรับคุ้มครองคนดีกำจัดคนชั่ว
อืม
เมื่อคนชั่วมันทำผิดพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงตามวิทยาหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยให้มันติดคุกให้เร็ว เมื่อมันติดคุกให้เร็วเนี่ย การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมก็จะได้ผล ผมถึงทำโครงการสั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์ไงฮะ คนเจตนาดีมีบางคนแปลไปโอ้จำกัดดุลพินิจพนักงานสอบสวนไม่ใช่ฮะยกระดับแล้วเป็นเป็นเกราะป้องกันเขาเลยว่าใครจะมาสั่งให้เขามาจะมาแทรกแซงยังไงไม่ได้ฮะจะให้บอกให้สั่งไม่ฟ้องคดีนี้ไม่ได้เพราะมีโครงการสั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์นี่ฮะ เว้นแต่มันมีผลของกฎหมายฮะยกเว้นโทษให้ ใช่ไหมฮะ มาตราหกสิบห้าทำผิดขณะจิตฟั่นเฟือนหกสิบแปดป้องกันโดยชอบ ใช่ไหมฮะ เจ็ดสิบเอ็ด ผัวรักของเมียเมียรักของผัว เจ็ดสิบห้าเด็กทำผิดไม่เกินสิบปี หรือวิทยาสามสิบเก้าอย่างเงี้ยสั่งไม่ฟ้องไปสิ ไม่มีใครว่าเลย มันมีเยอะแยะนะฮะการบิดต่อส่วนตัวอะไรทุกเนี้ย แต่ถ้าเรื่องข้อเท็จจริงแล้วจะมาบิดเบือนทำผิดต้องติดคุกเนี่ยบอกบอกยุคผมเนี่ย ผมประกาศอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่อยากติดคุกติดตารางอย่ามาทำผิด ผมอยากให้พี่น้องประชาชน สุจริตชนคนดีอยู่อย่างมีความสุขไง คนกรุงเทพต้องมีความสุขฮะ ท่านไม่ต้องกังวลก็ให้กำลังใจแล้วกัน
ครับ
ท่านทำหน้าที่ของท่านคู่มือของท่านคือสี่หนึ่งเก้าอ่ะไปทำตามนั้น สี่หนึ่งเก้าทับห้าหกอ่ะ ลงมาที่หนึ่งกรกฎาคมห้าหกไปทำมา ไปแจ้งความคืบหน้าด้วยเดี๋ยวจะบอกเขาเนี่ยประชาชนไม่ค่อยรู้ คืบหน้าอย่างไร กังวลใจต้องแจ้งต้องดำเนินการตามนั้นนะให้กำลังใจทุกท่านนะครับพนักงานสอบสวนทุกคน
ครับผม
นะครับ ท่านนะคือหัวใจละ ของการป้องกันอาชญากรรม นะครับปากกาก็ยังให้ส่งไปตรวจพิสูจน์เลยพนักงานสอบสวนคาดไม่ถึงบอกต้องเอาปากกาด้วยเอาสิ
ที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน รับผิดชอบการสอบสวนคดีอาญาที่เกิดขึ้น และเป็นงานที่ต้องสัมผัสกับประชาชนผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อน จากความเสียหายที่เกิดจากการก่ออาชญากรรม หรือความเดือดร้อนที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆทั่วไปที่ภารกิจความรับผิดชอบดังกล่าว ส่งผลให้งานสอบสวนเป็นงานที่มีภารกิจสำคัญอันดับต้นๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พนักงานสอบสวนสวนคดีอาญาให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังต้องยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณของพนักงานสอบสวนอย่างเคร่งครัด กับทั้งฝ่ายผู้เสียหายที่ต้องรับความเป็นธรรม และแก้ไขเยียวยาจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการก่อคดีอาญา อีกทั้งยังต้องให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายผู้ต้องหา ซึ่งมีสิทธิ ตามกฎหมายในการต่อสู้คดีหมาย อีกทั้งมีตัวบทกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นใหม่ๆมากมาย ทำให้พนักงานสอบสวนมีความยากลำบากในการทำงานมากขึ้น ด้วยความสำคัญของงานสอบสวน และพนักงานสอบสวนที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง จึงได้จัดให้มีการประชุมฝ่ายสอบสวน ของการทำงานในด้านการสอบสวนแก่ผู้เข้าร่วมประชุมณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้กำกับการ ท่านผู้กำกับหัวหน้าสถานี ท่านผู้ทรงคุณวุฒิหัวหน้างานสอบสวนทำหน้าที่เป็นหัวหน้างานสอบสวน ผู้ชำนาญการ รวมทั้งพนักงานสอบสวน ไฟมันส่องหน้ามาด้วยใจจริงๆแล้วก็มาด้วยความรัก ความห่วงใยพวกเราจริงๆ เพราะผมเองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ผมโตมาด้วยงานสอบสวน ตั้งกับ จบจากโรงเรียนนายตำรวจมาเนี่ย เมื่อปีสองสี่ เป็นพนักงานสอบสวนมาตลอด รองสวส สวส สวสหัวหน้างานเดียวไง แต่ผมสอบด้วย สืบบวกสอบกับสืบอย่างเดียวมันก็ต่างกัน นะครับความละเอียดรอบคอบ นะครับในการรวบรวมหลักฐานทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ทั้งวันก็เล่าไม่จบ นั้นผมอยากให้พวกทั้งหลายมีความภาคภูมิใจ ในวิชาชีพสอบสวน ไม่มีใครทำได้ดีเท่าตำรวจอ่ะ ยิ่งแยกกันเช่นท่านยิ่งโดดเดี่ยว เครื่องแบบตำรวจเนี่ย สีกากีสีแผ่นดินเนี่ยเป็นสีแห่ง ศักดิ์ศรี ไอ้คนอื่นไปแต่งมันก็ไม่เท่เหมือนพวกเราแต่งท่านสังเกตเนี่ยคนก็พยายามแต่งการเลียนแบบ ไม่ได้พูดถึงเทศกิจ ไม่ได้พูดถึงกรมการขนส่งทางบก หรือ ไม่ได้พูดถึง ราชทัณฑ์ รวมทั้งพี่น้องรปภทั้งหลาย สมัยก่อนสรรพสามิตเดินขึ้นมาผมนี่ต้องตะเบ๊ะเลย เป็นตำรวจเด็กๆโอ้โหหลายดาวเหลือเกินมีมงกุฎครอบเลย แต่งตัวอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ ตำรวจเนี่ยแต่งธรรมะที่สุด get smart ไปไหนคนยังเกรงขามฐาน ของพวกเราไว้ ผมเนี่ยพูดได้เต็มปากเต็มคำ ว่า คุกคีตีโมงกับงานสอบสวนตลอด สมัยก่อนผมเป็นพนักงานสอบสวนรองสวส ออกเวรออกตรวจไล่จับคนร้าย ใครมาร้องทุกข์เวรหมวดสานิตเนี่ยไม่ผิดหวังไล่ตามไล่บี้ไล่จับมาหมด ของกลางทั้งหลายทั้งปวงเรียบร้อยหมด คนก็แห่จะมาแจ้งกับเวรหมวดสานิต สุดท้ายเขาเอาผมไปเป็นหัวหน้า สายสืบ เอาเป็นหัวหน้าเฉพาะกิจของจังหวัด